3ท่านะครับผมนะแค่สาธิตอย่างเดียวนะครับ ฟูขึ้นมาแล้วนะครับผม สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับต้อนรับเข้าสู่ Bestfitt นะครับผมนะวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเพื่อนนะครับออกกำลังกายหน้าแขนแล้วก็หลังแขนนะครับหน้าแขน3ท่าหลังแขน3ท่านะครับที่ผมฝึกบ่อยนะครับอยู่บ้านนะครับอุปกรณ์ก็มีดัมเบลแค่นั้นแหละนะครับแขนฟูๆอยู่บ้านได้เลยนะครับเดี๋ยวไปเริ่มท่าแรกเลยนะครับง่ายๆเลยนะครับเป็น press ธรรมดาเลยนะเป็น curl ธรรมดา นะครับ bicep curl นะครับ จะขึ้นพร้อมกันหรือว่าทีละข้างก็ได้นะครับผมนะเดี๋ยววันนี้ผมมาสาธิตทีละข้างแล้วกัน นะเวลาเพื่อนๆนะครับเล่น bicep curl นะครับ สำคัญมากเลยนะครับเกร็งขึ้นแล้วก็ต้องเกร็งต้านลงด้วยนะครับ เกร็งแขนต้านลงมานะครับหลายๆคนปล่อยแขนลงมาเลย นะครับปล่อยแขนลงมาเลยแทบไม่เกร็งเลยนะครับกล้ามเนื้อแทบจะทุกส่วนของร่างกายนะครับ ต้องการสมาธินะครับ ต้องการการโฟกัสนะครับผม นะ ถ้าเกิดเราไม่โฟกัสเลยนะครับบอกให้นะครับต่อให้มันเล่นง่ายขนาดไหนนะครับกล้ามเนื้อนั้นมันก็จะทำงานไม่เต็มที่นะครับ สำคัญมาก สมาธิสำคัญสุดๆ Mind Muscle Connection สำคัญ นะเรียบร้อยนะครับท่าที่1นะเป็น curl ท่าที่2นะครับเป็น Hammer Curl นะครับ Hammer Curl นะครับผมจะกลับจับเป็นแบบชิดโป้งนะชิดโป้งชิดโป้งคือแบบนี้ นะครับจะทำให้เราเนี่ยนะครับไม่ต้องใช้แรงกำมือเยอะนะครับเมื่อไหร่แทบจะทุกท่าเลยถ้าเกิดเราใช้แบบ แรงกำเยอะนะครับกล้ามเนื้อที่จะทำงานขึ้นมาแบบเป็นส่วนใหญ่นะก็จะกลายเป็น forearm นะครับผม นะเวลา forearm มันทำงานเนี่ย มันก็จะทำให้กล้ามเนื้อแบบที่เราโฟกัสเนี่ยทำงานน้อยลง นะครับเวลาเล่นนะครับผมนะยังไงนะครับเราก็ต้องแบบให้จุดที่แบบเราต้องการโฟกัสเนี่ยเป็นกล้ามเนื้อแบบอันดับหนึ่งนะครับที่เป็นจุดออกแรง นะครับผมนะท่าที่3นะผมจะเล่นดัมเบลเป็น ทีละข้างนะครับผม นะเวลาเล่นนะครับให้เพื่อนหาเก้าอี้มาเล่น การฝึกทีละข้างเนี่ยข้อดีคือทำให้เราเนี่ยสามารถ โฟกัสได้ดีมากขึ้น3-4 เซตนะครับแล้วแต่เลย นะครับ เรียบร้อยนะผมนะ หน้าแขนนะครับ3ท่านะครับผมนะแค่สาธิตอย่างเดียวนะครับ ฟูขึ้นมาแล้วนะครับผมโอเคนะครับต่อไปนะครับอีก3ท่านะครับเป็นหลังแขนนะครับผมท่าแรกนะครับง่ายๆเลยนะครับ dip เนี่ยหาเก้าอี้มาแล้วก็ dip เลยนะครับผมนะง่ายๆเลยข้อมือนะครับกับหัวไหล่นะครับอยู่แนวเดียวกันนะครับไม่แคบไปนะครับผมไม่กว้างไป นะครับโอเค นะครับสะโพกนะครับทิ้งลงตรงๆนะครับ หลังไม่งอนะครับยืดออกไว้ ดิดหมดแรงนะครับ แต่ผมสาธิตไม่ต้องหมดนะ ต่อไปนะครับท่าที่2นะครับง่ายๆนะครับ overhead นะครับผม เป็นดัมเบลท่าสุดท้ายนะครับผมนะก็คือ kick back kick back เราจะเล่นเป็นตัวเปล่าก็ได้นะครับหรือว่า เราจะหา เก้าอี้มาค้ำก็ได้นะครับผมนะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวลองแบบแนะนำเป็นแบบเอาเก้าอี้ค้ำแล้วกันนะครับง่ายๆ โอเค เวลาเล่นเป็น kick back นะครับ ผมจะจับดัมเบลเป็นชิดก้อยนะครับผมชิดก้อย เรียบร้อยนะครับผมนะสำหรับวันนี้นะครับเล่นหน้าแขน3ท่านะหลังแขน3ท่านะจริงๆแขนเนี่ยถ้าเกิดแบบว่าไม่ได้แบบมีปัญหาในเรื่องของฝึกสัปดาห์ละครั้งนะครับก็เพียงพอแล้วนะครับผมก็ยังไงนะครับขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับที่ติดตามนะยังไงฝากกดไลค์ Subscribe นะครับช่อง Bestfitt ด้วยนะครับผมเดี๋ยวเจอกันเทปหน้าครับผมขอบคุณมากครับ